สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะ ทีมงานเสียงคนไทยนะคะ วันนี้น้องแอมขอบรรยายนะคะ เข้ามาที่หมู่บ้านเฟรนชิพนะคะก็เนี่ยค่ะ มาถึงหมู่บ้านเลขที่เรานะคะ ขอถ่ายซูมบ้านเลขที่หน่อย แล้วเข้ามาถึงนะคะ มีความรู้สึกว่าโอ้โหนะคะ จะซูมให้ดูนะคะ สถานีนะคะเนี่ยค่ะเสาสถานี ตั้งแต่เดินเข้าซอยมาซอยสิบสามนะคะ ตอนนี้ถนนนะคะแห้งนะคะ ไม่มีน้ำท่วมแล้วนะคะ ก็ช่วงเมื่อ สองสาม วันที่พี่ๆเขามาล้างทำความสะอาดสถานีข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นว่าต้นไม้นะคะ บางบางต้นก็ตายไปนะคะ ต้นจำปีจำปานะคะ ก็คือใบแห้งกรอบหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะจะให้ดูสภาพนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ถนนแห้งสนิทนะคะ ตอนนี้สภาพสถานีนะคะ เห็นบรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแดงสามวา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็น้องแอมขอมา สำรวจอีกรอบนึงความเรียบร้อย
ครับ
หลังจากมาดูเนี่ยประทับใจจังเลยเห็นเสาสถานีเราเข้ามาเอ่อเรียกว่า ฮวงจุ้ย
ครับถือว่า
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
จัด
นะคะ
ภูมิทัศน์ใหม่
ภูมิทัศน์ใหม่ค่ะเชิญคุณแดงค่ะ
นะครับจัด ภูมิภูมิทัศน์ใหม่ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับก็คือวันนี้ นะครับถือว่ามา สำรวจนะครับตรวจสอบความพร้อมนะครับในการที่ เราจะทำการเปิดสถานีนะครับในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่า วันก่อนนะครับนะก็ได้มา พา แฟนคลับนะครับจิตอาสานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณ ย่าเบญจมาศคุณหนิงพิษเน็ตแล้วก็คุณวิลุ่งคุณชาติลาดพร้าวคุณโกแดงดอนเมืองคุณแดงเสนาและก็ พร้อมกับคุณลากฝอยนะครับนะได้มาอาสาในการจัดการนะครับนะ
นะคะต้องให้คุณแดงพาชม
สิ่ง สกปรก
นะคะ
ต่างๆนะครับนะ
จากที่วันก่อนเรามาถ่ายทำนะน้ำท่วมนะคะ
ครับ
ตรงบริเวณเป็นที่นั่งสนทนานะคะ
ครับ
ของแฟนคลับ ก็ตอนนี้ก็แห้งนะคะ
ท่านผู้ชมก็คงจะจำได้นะครับที่หน้าสถานีของเราเนี่ยมันจะมีสแลมนะครับสแลมสี
สีดำ
ดำ นะครับตอนนี้เรารื้อออกหมดแล้วนะครับ นะถือว่าเป็นการ ปรับ ทิวทัศน์หรือว่า
ฮวงจุ้ย
เป็นการปรับ ฮวงจุ้ยนะครับ เพื่อสถานีของเราจะได้ มี ความเชื่อนะครับว่าเราจะดำเนิน ต่อไปนะครับโดยไม่มีอุปสรรคโดยไม่มีปัญหานะครับ นะก็นี่แหละครับบริเวณรอบๆที่เรา ตกแต่งครับ ที่เราทำความสะอาด วันนี้ก็ เพื่อความมั่นใจนะครับนะในเรื่องระบบทำความเย็น นะครับ
วันนี้มีรถช่างช่างแอร์นะคะนี่ค่ะก็
อืมครับช่างแอร์ครับ
อ่ะมา
มาล้างนะครับมาตรวจสอบ
ล้างแอร์ ตรวจสอบสภาพแอร์นะคะที่จมน้ำ
เช็คน้ำยานะครับ นะในการล้าง นี่ครับ ปกติก็น้ำท่วมขึ้นประมาณเกือบสามสิบเซนนะครับตอนนี้ก็ช่าง แอร์ก็มา service ให้นะครับนะในการมาล้าง
อันนี้กำลังเปิดทดลองอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับตอนนี้ทดลองเดินเครื่องอยู่ครับตอนนี้นะครับ นะไปดูสภาพภายในครับนะ เป็นครับคุณแม่